สวัสดีครับ อยู่กับไอดินเหมือนเดิมใช่ไหมจำได้ไหม จำได้ไหมตอนที่ผมสอนทำอะไรนะ สอนทำ แต่นะครับ วันนี้จะมาสอนทำเสียงรถง่ายๆ ไม่จำเป็นหรอก
Wow.
ที่จะทำไม่จำเป็นหรอกแต่ผมอยากเล่นไง อันดับแรกคุณต้องมีพัดลมก่อนนะครับ ที่เห็นเสียบนี่ไม่เป็นไรนะ เพราะว่ามัน สายชาร์จมันต้องงอแบบเนี้ยก็เลยหาอะไรมานี่ คุณต้องมีพัดลมแล้วก็ต้องเปิด เกียร์สองเกียร์หนึ่งเกียร์สองหรือเกียร์อะไรก็ได้นะ แล้วให้เราอะทดสอบก่อนว่าเสียงประมาณไหนพอดีสำหรับเราเราก็แหย่ลงไปนะครับ แล้วก็เอาไม้จิ้มฟันปักไว้นะ เนี่ยส่วนผมชอบเสียงแบบประมาณนี้ผมก็จะเอาไม้จิ้มฟัน ปักไว้ตรงนี้เลยนะครับ เนี่ย นี่ครับ เดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูนะครับ คือมันง่ายๆแต่โฟม ต้องใช้โฟมนะครับ แล้วก็มี ไม้จิ้มฟันต้องใช้โฟมด้วยนะครับ นี่ฮะ เป็นโฟมที่มัน อ่อนๆนะโฟมกันกระแทกอะเป็นแบบโฟม พ่อผมซื้อเคสโทรศัพท์มาก็เลยมีโฟมมาเนี่ยกันกระแทกก็เลยเอามาเล่น อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลอง test ดูนะฮะว่ามันเสียงจะเป็นยังไงนะ ผมจะเปิดเกียร์หนึ่งพอเพราะว่ามันโคตรแรงเลย อาจจะไม่ได้ยินเสียงผมนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอาเฮ้ยดับ เปิดเกียร์สองดีกว่า <laughs> ฟังเสียงนะครับทุกคน โอ้เครื่องดับไปแล้ว เอาเฮ้ย เฮ้ย เครื่องดับ ดูนะ ตรงนี้ไม่ได้เลยทำไมพัดลมมันแรงจังเลย มันต้องตรงนี้ทุกคนมันถึงจะได้ ดูนะดูนะ เสียงมันดังมากอะ ดูไว้ดีๆนะครับทุกคน โอ้โห โอ้โห พอแล้วเสียงดังเกินนะครับทุกคน ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามี EP หน้ามีอะไรมาให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาให้ดูใหม่นะครับ เดี๋ยว อย่าพึ่งนะ รู้สึกว่ามันมีอะไรอยากทำว่ะ เห็นโฟมใหญ่นี่ไหม เห็นไหม อยากลองเอามาเสียบดูว่าเสียงมันจะเป็นยังไงอ่ะ อู้ ตัวนึงนะมันใหญ่เกินดิ โอ้โห ฉีก เอาแบบอันใหญ่ๆเลยอ่ะ แบบเนี้ย จากปกตินะครับ ใหญ่ไหม เออ ลอง ลองนะ ลอง แต่อันนี้จะเสียบหลังพัดลมนะ เพราะว่าหลังพัดลมมันใหญ่อะ เสียบดู เปิดเครื่อง เฮ้ย เฮ้ย เปิดดิ เฮ้ย โอ้ แรงมาก โอ้ โอ้ my god ดังเกินหูอื้อเลยนะครับ พอ